ปีแล้วนะ
โครงการแรกที่ประยุทธ์ เถลิงอำนาจ
ตั้งแต่คสช.เลยอ่ะ
อืม
ไม่กี่วันปุ๊บบอกเลย
ก็คือ
บัญชาเลยอยากได้โครงการนี้
เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่แกเน้นอย่างนี้ไงนึกออกไหมล่ะพอหลังๆเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ก็มาภูมิใจกับคลองโอ่งอ่าง
อืม
คือแกต้องการบ้านเมืองสวยงามแกต้องการโรแมนติกนั่นแหละแกชอบ
เฮ้ยทำไมเฮ้ยสเกลมันต่างมากนะพี่ แม่น้ำเจ้าพระยาที่เขาจะทำนี้ตั้งแต่นนท์เลยปะตั้ง
อะไรริมแม่น้ำอ่ะ
ครับ
เกิดแถวนนท์น่ะ
แกชอบอย่างนี้แหละทางเดินริมแม่น้ำบ้านดูบ้านเมืองดูเก๋ไก๋แค่นั้นชีวิตความเป็นอยู่แกไม่ได้สนใจ
อืม
แล้วก็ทำอยู่
ฮะ
ไม่กี่คลอง
อันเนี้ยมันคือจากพระราม7จำได้ไหม
อืม
7 โลจากพระราม7มา2ข้างรวมแล้ว14 กิโล
ครับ
แล้วตรงปากทางตรงพระราม7มั้งจะมีอนุ แลนด์มาร์ค
อืม
ใหญ่ๆซึ่งตอนนั้นก็เป็นดราม่ากันไปว่าไปก๊อปปี้เข้ามา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นโปรเจกต์นั้น
แล้วมาถึงสภาเลยไหมมาถึงตรงรัฐสภาตรงเกียรติกายเลยนะคือเขา
อืม
ใช่
น่ายาวเหยียดเลยนะ
ยาวเหยียดยาวเหยียด
อืม
อืม
เป็นทาง15 เมตรยื่นไปสองฝั่ง
แต่มันมีประเด็นหนึ่ง ที่
ครับ
แกพูดก็คือว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้าเทียบกับเมืองใหญ่อื่นๆทั่วโลกหรือแม้กระทั่งจังหวัดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ริมน้ำเป็นของเอกชนหมด
อืม
อันนี้เป็นปัญหาจริง
ครับ
นะแต่การแก้ปัญหาด้วยการสร้างทางเดินริมแม่น้ำงอกขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยสมเหตุสมผล
ครับ
นะแต่ผมว่าประเด็นหนึ่งที่พวกสถาปนิกที่ทำเรื่องนี้เขาพยายามจะพูดกันคือว่ากรุงเทพเนี่ยปัญหาหลักก็คือพื้นที่ริมน้ำเนี่ยเป็นของเจ้าสัว
อืม
เป็นของโรงแรม
อ
เป็นของหน่วยงานขนาดใหญ่ใช่ไหมเราเป็นเมืองหลวงซึ่งติดแม่น้ำแต่ว่าโอกาสของคนธรรมดาที่เห็นแม่น้ำมันไม่มียกเว้นว่าคุณต้องมีตังค์ไปกินข้าวตามโรงแรมบุฟเฟ่ต์หัวละ 2,000
ืม ครับ ใช่ ครับ
อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหาจริงว่าพื้นที่ริมแม่น้ำของกทมเนี่ยมันกลายเป็นของคนมีตังค์ไปหมดมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเราไปหนองคายอย่างเงี้ยพื้นที่ริมแม่น้ำเนี่ยก็เป็นพื้นที่สาธารณะ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับไปนครพนมเนี่ยพื้นที่ริมแม่น้ำก็พื้นที่สาธารณะแต่กรุงเทพเนี่ยพื้นที่สาธารณะริมแม่น้ำไม่มีเป็นพื้นที่ของคนมีตังค์ไปหมดจะแก้ปัญหานี้ยังไง
อืม อีกเรื่องหนึ่งนะฮะศาลปกครองสั่งเบรกโครงการพัฒนาริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยบอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายระงับการก่อสร้างจนกว่าจะทำตามระเบียบสำนักนายกก็คือรับฟังความเห็นประชาชน นะครับศาลปกครองเนี่ยพิพากษาคดีที่เครือข่ายวางแผนและผังเมือง เพื่อสังคม นะครับผู้ฟ้องคดีที่1กับพวก12รายนั้นไปยื่นฟ้องคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครนะฮะทั้งหมดนี้เป็นผู้ถูกฟ้องที่ 1 ถึง 4 ขอให้ศาลเพิกถอนโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและผู้ถูกฟ้องคดีให้ยกเลิกการดำเนินการโครงการดังกล่าวทั้งหมดนะฮะและทำตามรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือจัดรับฟังความเห็นประชาชน และดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหโครงการนี้มันนานแล้วนี่ฮะใช่ไหม
ใช่ใช่
มันหลายปีแล้วนะ
โครงการแรกที่ประยุทธ์ เถลิงอำนาจ
ตั้งแต่คสช.เลยอ่ะ
อืม
ไม่กี่วันปุ๊บบอกเลย
ก็คือ
บัญชาเลยอยากได้โครงการนี้
เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่แกเน้นอย่างนี้ไงนึกออกไหมล่ะพอหลังๆเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ก็มาภูมิใจกับคลองโอ่งอ่าง
อืม
คือแกต้องการบ้านเมืองสวยงามแกต้องการโรแมนติกนั่นแหละแกชอบ
เฮ้ยทำไมเฮ้ยสเกลมันต่างมากนะพี่ แม่น้ำเจ้าพระยาที่เขาจะทำนี้ตั้งแต่นนท์เลยปะตั้ง
อะไรริมแม่น้ำอ่ะ
ครับ
เกิดแถวนนท์น่ะ
แกชอบอย่างนี้แหละทางเดินริมแม่น้ำบ้านดูบ้านเมืองดูเก๋ไก๋แค่นั้นชีวิตความเป็นอยู่แกไม่ได้สนใจ
อืม
แล้วก็ทำอยู่
ฮะ
ไม่กี่คลอง
อันเนี้ยมันคือจากพระราม7จำได้ไหม
อืม
7 โลจากพระราม 7 มา2ข้างรวมแล้ว14 กิโล
ครับ
แล้วตรงปากทางตรงพระราม 7 มั้งจะมีอนุ แลนด์มาร์ค
อืม
ใหญ่ๆซึ่งตอนนั้นก็เป็นดราม่ากันไปว่าไปก๊อปปี้เข้ามา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นโปรเจกต์นั้น
แล้วมาถึงสภาเลยไหมมาถึงตรงรัฐสภาตรงเกียรติกายเลยนะคือเขา
อืม
ใช่
น่ายาวเหยียดเลยนะ
ยาวเหยียดยาวเหยียด
อืม
อืม
เป็นทาง 15 เมตรยื่นไป2ฝั่ง
แต่ มันมีประเด็นหนึ่ง ที่
ครับ
แกพูดก็คือว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้าเทียบกับเมืองใหญ่อื่นๆทั่วโลกหรือแม้กระทั่งจังหวัดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ริมน้ำเป็นของเอกชนหมด
อืม
อันนี้เป็นปัญหาจริง
ครับ
นะแต่การแก้ปัญหาด้วยการสร้างทางเดินริมแม่น้ำงอกขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยสมเหตุสมผล
ครับ
นะแต่ผมว่าประเด็นหนึ่งที่พวกสถาปนิกที่ทำเรื่องนี้เขาพยายามจะพูดกันคือว่ากรุงเทพเนี่ยปัญหาหลักก็คือพื้นที่ริมน้ำเนี่ยเป็นของเจ้าสัว
อืม
เป็นของโรงแรม
อ
เป็นของหน่วยงานขนาดใหญ่ใช่ไหมเราเป็นเมืองหลวงซึ่งติดแม่น้ำแต่ว่าโอกาสของคนธรรมดาที่เห็นแม่น้ำมันไม่มียกเว้นว่าคุณต้องมีตังค์ไปกินข้าวตามโรงแรมบุฟเฟ่ต์หัวละ 2,000
ืม ครับ ใช่ ครับ
อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหาจริงว่าพื้นที่ริมแม่น้ำของกทมเนี่ยมันกลายเป็นของคนมีตังค์ไปหมดมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเราไปหนองคายอย่างเงี้ยพื้นที่ริมแม่น้ำเนี่ยก็เป็นพื้นที่สาธารณะ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับไปนครพนมเนี่ยพื้นที่ริมแม่น้ำก็พื้นที่สาธารณะแต่กรุงเทพเนี่ยพื้นที่สาธารณะริมแม่น้ำไม่มีเป็นพื้นที่ของคนมีตังค์ไปหมดจะแก้ปัญหานี้ยังไง
อืม ครับนะก็เลยพยายามจะมีโครงการแบบนี้ขึ้นมา
ครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นแม่น้ำเมื่อไหร่ครับถ้าไม่ใช่ข้ามสะพาน
ไม่ผมคือประเด็นคืออย่างนี้คือคอนโดผมมันอยู่ติดน้ำไงติด
อืม
ไม่มันไม่ได้หรูอะไรคือแม่น้ำมันยาวแม่น้ำมันยาวก็เลยเห็นบ่อยแต่ว่าเข้าใจที่
เออ เนี่ยแต่ว่า นึกออกไหมก็ต้องเป็นแบบ
ไม่งั้นต้องเนียนๆไปห้างไงอ่ะพูดอย่างผมขอพูดชื่อห้างอย่างไปไอคอนสยามใช่ไหม
เออ ใช่
เอเชียทีคอย่างเงี้ยเนียนๆไปแล้วก็ไปดูแม่น้ำ
ใช่ สมมุติเราอย่างที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยใช่ไหมทางเดินริมแม่น้ำที่ปารีสก็คือมีทางเดินริมแม่น้ำ
อืม ครับ
อันนี้คือหลักการของเมืองที่ติดริมแม่น้ำพื้นที่ริมแม่น้ำต้องเป็นพื้นที่สาธารณะ
ใช่
แต่ในกรุงเทพมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นของโรงแรมคอนโดร้านอาหารบ้านคนรวย
ใช่ อืม
มันผิดอันนี้ต้องยอมรับมันผิดจริงมันมีปัญหา
การ
ทีนี้ไอโครงการเนี้ยมันเป็นโครงการแบบเมกะโปรเจกต์เลยคือมันเป็นถนนเรียบมีทางจักรยานมีทางเดินแล้วมันประหลาดอ่ะ
จริง
อืม
คือ ฟังดูก็รู้พอไปเปิดประชาชนมีส่วนร่วมสถาปนิกมามีส่วนร่วมเนี่ยนะ มันประหลาดมากคือมันเป็นการสร้างเข้าไปลุกล้ำริมแม่น้ำเลย
อืม
15 เมตรใช่ไหมสองฝั่งแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะต่ำกว่าระดับตลิ่ง1 เมตรอะไรเงี้ยมันก็ดูประหลาดประหลาดฟังแล้วก็ดูแปลกๆแต่ว่า
อืม
นายกอยากได้แล้วพอไปรับฟังความคิดเห็นคือ3
อืม
ปีนี่มันเงียบกริบเลยเพราะว่านายกมีอำนาจมาก
อืม ใช่
พอมาตรา 44 มันคลายความเข้มข้นขึ้น
อืม
ก็มีการยื่นฟ้องกัน
ครับ
และที่สุดแล้วกระบวนการการมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนรวมทั้งเรื่องของการลุกล้ำโบราณสถาน ก็ไม่ได้ขออนุญาตการลุกล้ำอะไรเงี้ย
อืม
EOA หรือการรับฟังความไม่มีเลยทุกอย่างศาลปกครองเลยตีตกเฮี้ยน
ครับ อืม
ระงับการก่อสร้างไป
ครับนะแต่เสียดาย
ถามว่าจะทำอีกไหมผมคิดว่ามันยังอยู่ในแผนแม่บทอยู่ที่จะพัฒนากรุงเทพนะ
อืม
ทั้งกทมก็เคยมีโครงการนี้ตลอดและกทมก็ทำเป็นทางเดินถ้าเกิดคุณไปดูฝั่งตรงข้ามปากคลองตลาดตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ครับ
ใช่ไหมตรงวัดประยูรน่ะ ก็เสร็จแล้ว
อ๋อตรงฝั่งธนนะวัดประยูร
ฮะก็มีทางเดินแต่มันก็จะดูเรียบๆง่ายๆฮะก็
อืม
เปิดเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่พอสมควรก็
แต่มันจะเป็นทางเดินแบบสั้นๆไงมันไม่ใช่แบบ
ครับ
<coughs> ต่างประเทศหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆในประเทศเราที่แบบเป็นทางเดินระยะยาว
อืม
ที่คนสามารถทำได้เนี่ยกรุงเทพไม่มี
เออกรุงเทพไม่มี
กรุงเทพไม่ใช่เมืองที่ประชาชนเป็นเจ้าของต้องยอมรับนะครับเป็นเมืองของคนมีตังค์
อืม ครับนะฮะแต่น่าเสีย
ซึ่งไม่ใช่ทุกเมืองหลวงของในโลกเป็นแบบนี้บางคนอาจจะบอกว่าเมืองหลวงที่อื่นก็เป็นไม่ใช่นะครับ
ครับ
นิวยอร์กก็ไม่เป็นปารีสก็ไม่เป็นนะครับ
ครับใช่นะฮะ
หนองคายนครพนมเขาก็ไม่เป็นนะครับ
<laughs> มันเป็นที่ที่ ริมแม่น้ำมันเป็นที่ที่คนชอบมาสังสรรค์นะอันนี้พูดจากประสบการณ์
อืม
นะฮะเวลาคนชอบมาสังสรรค์เวลาวัยรุ่นที่ไม่มีเงินที่สามารถไปเข้า
อ่า
ที่บาร์หรือร้านกาแฟที่มันมีนี่ได้เนี่ย
ใช่
การมานั่งอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะฮะมันทำให้ บรรยากาศมันครึกครื้นอะแล้วบางทีส่วนตัวนะเป็นคนที่ชอบไปริมแม่น้ำเพราะว่ามันรู้สึกมันได้ผ่อนคลายนะมันได้เห็นคนที่อยู่อีกฝั่งของ
ครับ คนต้องการ
มีน้อย
น้ำ
Open
มีน้อย
บรรยากาศมัน
Space
กรุงเทพมีน้อย
จริงๆนะฮะ
ตอนนี้ก็มีเนี่ยวัดประยูรแม่ก็ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็ปิดอีก
ครับ
ใช่ไหมบางที่ก็ปิดบางทีก็ไม่ได้ให้ ประชาชนเข้า
ไม่แต่ธรรมศาสตร์มันก็จะบอกเป็นพื้นที่สาธารณะมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหม
ไม่ได้
อืมนะ
พื้นที่สาธารณะคือพื้นที่ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของไง
ครับ
ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา
ครับนะฮะ